บอกไม่ทัน อีกสี่นาทีแล้วคุณ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูไปละครอีกสี่นาที
โอเคนะคะ อ่ะห้าสี่ค่ะงานแต่งจบกี่โมงคะ
อ๋อเปิดมาคำถามนี้เลยจบไปแล้วครับจบไปแล้ว
เออจะไป
ใช่
แล้ววันเสาร์กับวันเสาร์งานอะไร
เราหวานไม่จบอ่ะเออ
วันเสาร์คือ
ฉลองใหญ่
วันวันเสาร์คือสคริปต์สคริปต์
อ๋อ
เออ
งานหรือเปล่า
ใช่สคริปต์หรอ
มันคือสคริปต์
เขาบอกว่ามีแค่หอมนะ
อ่ะเหรอเหรอ
เออ
แล้วก็ก็นิดนึงครับนิดนึงนิดนึงเราก็เป็นโชว์ที่แบบเออเขาเรียกว่า
เออ
ไม่ไม่ได้มีอะไรผาดโผนไม่ได้มีอะไรโชว์เขาเราก็โชว์ความรักส่งทอดความรัก
แต่เราก็ดูดื่มไปเลยนะ
เออเออ
ดูดื่มไปเลยจริงๆเลยนะ
นั่นแหละครับก็ตามนั้นตามนั้นก็
อารมณ์มันพาไปไหมครับพี่หมาก
ผมว่าตอนนั้นจริงๆต้องต้องก็ตั้งใจไว้แหละเพราะว่าด้วยเนื้อเพลงด้วยเนื้อหาแล้วก็ช่วงที่เราได้ซ้อมมาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราควรจะทำอะไรสักอย่างนึงอะไรเงี้
อืม
อ่ะ
ยเพราะว่าเราไม่ได้มีเต้นอย่างที่บอกไปนะฮะเราก็อ่าเอาเอาตรงนี้แล้วกัน
อันนี้คือจุดขายเหรอจุดขายคู่เรา
ใช่ จุดขาย
จุด
เห็นเห็น
จุดขายคู่เราคือความหวาน
ได้ได้บอกได้บอกคิมไหมว่าจะมีเปลี่ยนแผนล่วงหน้าบอกล่วงหน้า
คุยกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เซอร์ไพรส์ตรงนั้นแต่ว่าก็ก็ก็รู้รู้อยู่แล้วว่าจะหอมนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ่าแต่แค่เปลี่ยนเป็นจูบ
แต่เรา
ค่ะ <laughs> ก็ ก็ ก็หวังว่าจะชอบ โชว์ครับอ่าโอเคโอเค
อ่า
กิมตกใจไหมอยู่แบบ
ไม่ตกใจเขาก็
สักขีพยานเยอะ
ไม่
เขา
ชินอยู่
นะ
ชินอยู่แล้ว
พร้อมรับตลอดอยู่แล้วใช่ใช่เอ
เออ้
ยชินชิน
เพราะว่าคู่เราจุ๊บกันบ่อย
อ่า
ตามนั้นฮะตามนั้น
แล้ว
เอออาจริง
ตามนั้น
ตัวคิมเองล่ะอันนั้นอันคือเตรียมก่อนจูบไม่ใช่สิ
รู้สึกไง
เตรียมก่อนจูบใช่ไหม
ไม่จริงๆอ่าทุกทุกโชว์เราเราก็คุยกันอยู่แล้วว่าจะประมาณไหนอยู่แล้วแล้วก็เราก็คุยกันข้างหลังอยู่แล้วแหละครับอืมอืม
เออ
รู้สึกไงบางคนกับแคปภาพสุดฤทธิ์
คนหวีดแบบว่าพูดถึงเยอะมาก
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับไม่ไม่ไม่รู้สึกยังไงก็ก็ตามนั้นจริงๆมันก็โชว์ก็คือโชว์แล้วก็ใน
เออ
part ของเราก็น่าจะเป็นโชว์ที่เขาตั้งใจว่าอยากจะส่ง อยากจะบอกว่าเออ ส่งต่อความรักอะรัก
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แสดงให้เขาเห็นว่าความรักเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็มีทั้งคนแซวคนที่แบบว่าคิดมาก
หรอก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ต่างคนต่างความคิดนะครับผมผมก็เปิดเรา
เออ
open world อยู่แล้วนะครับผม
อืม
แต่เราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
ถูกต้องไหม
เออถูกต้อง
ดีแล้วทำถูก
ไม่รู้คำตอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ทำทำดี
เออ
ทำถึง
นะฮะ นะฮะ
ทำถึงครับพี่
แล้วแต่เลยตอบตอบกันเองตอบกันเองตอบกันเอง
เราทำถึง
เออจริงๆชีวิตจริงหวานกว่านี้ไหมคะ
ขอบคุณ โอ้
จูบเยอะกว่านี้ไหมคะ
จูบทุกวันไหม
ก็ทุกวันนะ
เอ
ไอ้
เอ
า
อ
ช่วงเวลาไหนช่วงเวลาไหนตื่นนอนตื่น
เออ
นอนวะตื่นนอน
Morning Kiss
หลังอาหารเหรอ
ตลอดตลอดตลอดก็ไม่รู้เออแล้วแต่
โมเมนต์มันพาไป
moment เลยครับใช่
เรียกว่าว่างปุ๊บจูบปั๊บอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละเป็นการมันก็เป็นการแสดงความที่เรา
ใช่ความ
รักของเรา
แคร์เขาเรารักเขาอะไรอย่างเงี้ยถูกไหม
จูบเก่งใช่ไหมคะจูบเก่ง
อืม
จุดขาย
จูบขาย
จุดแข็ง
อ่าเรื่องชูที่หลายคนโฟกัสตรงนี้
อ๋อ ยังไม่ท้องยังไม่ท้องยังไม่ท้องใช่ครับก็
เออคนก็เลยเข้าใจว่าน้องท้องแล้ว
เราเอ่อตั้งใจตั้งใจจะมีน้อง
อ่า
แล้วก็เตรียมความพร้อมอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมที่เห็นว่าไม่ได้ลงเตะบอลผมเองก็มีการบาดเจ็บที่เท้านะครับผมแล้วแล้วก็น้องเนี่ยก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อฉีดฮอร์โมน
กระตุ้น
กระตุ้นเอ่อไข่อยู่อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้มีอะไรที่มันหวือหวาขนาดนั้นนะครับผมก็ก็เป็นแบบนั้นไป
อ่า
แต่ว่าที่ที่น้องท้องป่องเพราะว่าเป็นเพราะฮอร์โมนเป็นเพราะฉีดฮอร์โมน
ใช่ ใช่เป็นเพราะฉีดฮอร์โมนแล้วก็ตอนนี้ไข่เป็นฟาร์มอยู่ในท้อง
อืม แล้ว
<laughs> มีไข่เยอะมาก
อารมณ์มัน อารมณ์มันสวิงไหม
ไม่เลย แม่มังกร
แม่มังกร
เขาเขาดูแลตัวเองดีมากแล้วก็มีวินัยมากแล้วก็เอ่อรักษาดูแลแบบดีๆมากๆครับ
เห็นว่าเราไปช่วยจิ้มด้วย
เราช่วยจิ้มด้วยตอนแรกคือแบบเราเห็นเขาตอนจิ้มแล้วแบบ
มันเจ็บ
เราแทบน้ำตาไหลเลยเขานั่งทำอยู่คนเดียวแล้วก็มาจิ้มอะไรอย่างเงี้ยเราแบบโห
แล้วเรากล้า
แล้วเราไปช่วยยังไง
เรากล้าไปแบบจิ้ม
ไม่กล้าตอนแรกคือมือสั่นเลยครับแต่ว่าเอ่อ ครั้งหนึ่งเราก็เราก็ต้องมีส่วนร่วมแหละนึกออกไหมเราก็
เป็นไงบ้างตอนจิ้มครั้งแรก
โหมือสั่นกลัวเจ็บเออกลัวเจ็บจริงๆครับก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวคงได้เห็นกันผมก็อัดวิดีโอไว้อยู่อะไรเงี้ย
กลัวเขาเจ็บ อยากเจ็บแทน ตอนตอนนี้จิ้มจิ้มไปเยอะหมายถึงแค่ไหนกี่เข็มจำได้ไหม
กี่เข็มตอนนี้ประมาณหก ใช่ประมาณหก
ต่ออาทิตย์ต่อเดือน
จริงๆก็คือฉีดทุกวันได้หกเข็มเออใช่หกเข็มใช่
แต่คิมบอกว่าสนุกนะ
อืม
จริงน้องบอกว่าสนุกดี
นางไม่นางไม่เจ็บเลยเหรอ
นั่งนับเพลิน
เขา แปลกดีเหมือนกันครับไม่เจ็บ
นางบอกว่าเป็นทีมเวิร์กที่สนุกดี
ไม่เจ็บ
หรอ
ใช่แปลกดีแต่ผมว่าบ้าคนเราเอาเข็มมาจิ้มตัวเองก็น่าจะต้องเจ็บ
นั่งบอกว่าเพลิน
ไม่เพราะเห็นคนอื่น
อยู่แหละแต่เขาคง
นาง
ทำแล้วเขา
อดทน
นางนางบอกว่าเหมือนพี่หมาก
ร้องไห้น้ำตา
เขาอดทน
ช่วยด้วยมันเป็นทีมเวิร์กที่สนุกดีนะ
เออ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 อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นผมก็แบบเป็นคนผสมยาให้อะไรอย่างเงี้ยเออก็อยู่ในทุกขั้นตอนใช่
เกิดเจอ กิจกรรมคู่รักแบบใหม่
ใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละ <laughs> เป็นกิจกรรมจริงๆว่ามันแบบเออต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วที่จริงตั้งเป้าจะมาจะจะให้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ต่อไปในอนาคต
เราตั้งเป้าแล้วเรา plan ไว้อยู่แล้วอย่างที่บอกไปในในในปีอีกสองปีอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมความตั้งใจไว้ครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่เราทำก็คือเรา
เออ
เราพร้อมแล้วก็เราไปตรวจมาว่าเราสมบูรณ์มากๆ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เก็บไว้ก่อนเลย ดีกว่าอีกสองปีไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
อ่า ไอ้จริงพอมีข่าวออกมาแต่ก็บอกว่าเอาตกลงพึ่งการแพทย์เราหมากยังไงคะ
อะไรน้ำยาหรือเปล่า
ไม่ฟิตปัง
โอ้ย
โอ้โห ไม่อยากคุย
ไหนพูดคำหมอสิหมอบอกว่าไงนะ
อ่ะ อ่ะ ให้โอกาสคุย
หมอบอกผมไม่มีปัญหาเลยอะพูดไงอะ
เออ
อะ
เรียกว่าฟิตปัง
ฟิตมาก
เออ
ว่ายเร็วมาก
เออ
เออ ว่ายเร็วมาก
ว่ายว่ายเร็วมาก
ทวนกระแสน้ำเลยเหรอ
ทวนกระแสน้ำเป็นปลาแซลมอน
เออ เร็วมากแข็งแรงมากครับ
เออ
แต่พี่แอนก็บอกว่าคู่เราเป็นคู่ที่แบบเหมือนแบบตกจูบมันน่าจะแบบมีลูกเร็วๆแน่ๆ
เออ
ไม่ต้องห่วงเลยพี่แอน
ไม่ต้องห่วงเลย
นั่นแหละนั่นแหละก็ก็ก็เป็นผลดีมาจากการออกกำลังมั้งผมไม่รู้เหมือนกันนะน่าน่าจะน่าจะเกี่ยวแล้วก็เราก็ทานพวกวิตามินแล้วก็พอถึงวันไปตรวจจริงๆก่อนไปตรวจจริงๆเราก็ดูแลตัวเองมาระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอไปตรวจปุ๊บทุกอย่างมันดีหมดเลยครับอืมจริงๆหมอก็บอกว่า
ฟิตทั้งคู่
แบบเนี้ย ไม่ต้องเก็บก็ได้นะเพราะว่ายังแข็งแรงอยู่แต่อนาคตถึงที่บอกไปอีกสองปีเราก็ไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงเราอาจจะทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอในตอนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บตอนที่มันสมบูรณ์ที่สุดไว้ก่อน
หรือว่าเก็บไว้มีเยอะๆ
เอาไว้เป็นแผนเอาไว้เป็นแผน
ใช่ฮะ
เก็บไว้มีเยอะๆนี่เหรอ
อืม
หลายๆคน
<laughs> ตั้งใจไว้แล้วครับตั้งใจไว้แล้วก็
กี่คน
เอากี่คนดี
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
คนเดียว
เอาคนเดียวพอ
อ๋อ
แต่แต่ก็จะ
มันเป็นแผนสำรองเพราะถ้าทำจริงก็คือธรรมชาติเท่านั้น
ใช่ก็ก็ก็คุยกันอยู่ใช่น้องก็แบบหรือยังไงหรือยังไง หรือยังไง
เริ่มมาละ
อะไรเงี้ยผมก็
อยาก
อ่านะอ่าเก็บไว้ก่อนแล้วเรื่องยังไงค่อยว่ากันอีกทีใช่ให้อุ่นใจใช่ใช่ใช่
อ่า ให้อุ่นใจใช่ไหม
ได้
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดีจริงๆครับล้ำล้ำ
แต่พี่แอนบอกว่าเขาจะไม่รับขวัญอะไรทั้งสิ้นแล้วนะ
เขาบอกให้ไปเยอะแล้วเขาบอกว่าเรารวยกว่า
เขาให้ไปเยอะแล้วเขาบอก
หมดตัวหมดแล้ว
เขาอีก
อุ้ยพี่แอนเอาอะไรมาพูด
บอกว่าพี่แอนพูดคำนี้ว่าสองผัวเมียรวยกว่าพี่อีก
ไม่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 เชื่ออย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขาครับครับพี่แอนก็นะ
เออ
ต้องรับขวัญเท่าไหร่
ยังไงยังไงก็ต้องรับใช่ไหม
รับละครก่อนตอนเนี้ย
อ๋อ
รับละครก่อนพี่แอนเอาผมไปเล่นละครนะครับ คิดถึงแล้วไม่เจอนาน
เออ
อืมอืม
โอเคไหม
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูเสร็จค่ะ